สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามการพยากรณ์ กับอาจารย์ Yai Tarot นะครับ วันนี้อาจารย์ Yai Tarot จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็ได้แก่ท่านที่เกิดในช่วงเดือน 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะครับ นี่จะเป็นช่วงเดือนเกิดของชาวราศีกันย์ การพยากรณ์นี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม 2562 ก็คือเดือนหน้า ดูซิว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะฮะดวงชะตาของเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาเปิดไพ่ด้วยกันครับ ได้4ถ้วยนะครับ7ดาบ Nine of Swords นะครับ Eight of Swords Five of Pentacles and the Hermit นะครับ โอเคเปิดออกมาแล้ว ดวงเป็นอย่างไรนะครับ โอเคอาจารย์ขอพยากรณ์ดวงชะตาในเรื่องของความรักก่อนนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ความรักนะครับท่านในสีถ้วย นะท่านในสีถ้วยเนี่ย ก็คือ อาจจะกล่าวได้ว่า นะชีวิตความรักเนี่ยช่วงนี้มันจะมีความหงุดหงิดนะ you may feel frustrated a little bit frustrated นะคืออารมณ์หงุดหงิดนิดหน่อย นะครับอาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ดีมานะมีคนพูดอะไรที่ไม่ดีมันทำให้ความรักของเราเนี่ยมันแบบว่า ไม่ค่อยจะลงตัวนะคือเพราะฉะนั้น อาจจะมีคนยุแยงประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าหูเบานะฮะ มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกับคนรักได้ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องร้ายแรงอะไรเราคุยกันปรับความเข้าอกเข้าใจกันก็ได้นะครับ ควรใช้เหตุผลนะครับ นะ เพื่อให้ความรักเนี่ยนะเพื่อให้ชีวิตคู่เนี่ยดำเนินไปได้ นะก็ทำไปเพื่อครอบครัวของท่านนะครับเพราะฉะนั้น นะมี7ดาบนะบางทีอาจจะมีคนไม่ดีก็มาพูดจาอะไรพวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับนะถ้าเรายึดมั่นในความรักเราเชื่อมั่นในคู่ของเรานะก็ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้นะครับขอให้ท่านหนักแน่นนะ ตามเพลงเขาว่านะฮะพกหินไว้ให้ใจหนักๆนะ เหมือนเสาหลักนะ อย่าให้เหมือนกับปักไม้เลนนะครับเพราะฉะนั้นความรักมันก็จะสามารถจะดำเนินไปได้อย่างมีความสุขนะครับ มีการทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือโอเคไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับผ่านไปได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานนะครับ ชาวราศีกันย์นะเป็นสภาวะที่ว่าท่านต้องต่อสู้นะครับ ท่านต้องต่อสู้ คือท่านได้ นะ Nine of Swords นะ Nine of Swords นะครับ เพราะบางทีเนี่ยในการทำงานเนี่ยมันในหมู่คณะหรือว่าในองค์กรเนี่ย อาจจะมีคนอิจฉาตาร้อนนะฮะ ท่านก็ต้องวางตัวให้ดี นะ บางทีเนี่ยมันอาจจะมีศัตรูเนี่ยแฝงอยู่นะ แฝงอยู่แทงข้างหลังนะ ยุยงอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้น ท่านวางตัวดีท่านมีฝีมือ คือจริงๆท่านก็มีฝีมืออยู่แล้วท่านเก่งอยู่แล้วนะไม่มีใครทำอะไรท่านได้นะ คนเราถ้ามีดีนะครับ ท่านเป็น Eight of Swords อ่ะนะฮะท่านเป็น Eight of Swords ท่านมีดีนะฮะยังไงท่านก็ชนะนะครับสู้แล้วชนะครับ ทองนะครับ อยู่ที่ไหนในโคลนตมมันก็ยังเป็นทองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เรามุ่งมั่นทำงานตั้งใจทำงานมีสตินะฮะ อยู่เสมอนะฮะ ทำงานไม่พลาดยังไงก็มีแต่จะเจริญรุ่งเรืองนะฮะ นะประสบความสำเร็จนะเจ้านายรักนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งมั่นมีสติสัมปชัญญะให้ดีนะครับใช้เหตุผลในการทำงานนะฮะสำหรับเดือนมีนาคม ในเรื่องของการเงินเดือนมีนาคมท่านอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับมีรายจ่ายเยอะหน่อยบางทีมันจะเป็นรายจ่ายอาจจะทาง ครอบครัวถ้าท่านมีครอบครัวบางที ลูกเต้าเราเล่าเรียนนะมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะเป็นช่วงที่ว่าจะต้องเตรียมเงินเตรียมทองนะอาจจะต้องมีการซื้อนะหนังสือซื้อนะเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะท่านก็เตรียมไว้ให้ดีมันคือจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อย ก็บริหารจัดการให้ดีครับ เรียกว่าประหยัดนั่นแหละครับพูดง่ายๆคือประหยัดใช้เงินอย่างมีสติใช้เงินให้เป็นนะครับ นะเนี่ย ขอให้มีสตินะครับ นะ คือเงินทองเนี่ยเราเก็บไว้นะถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องที่ต้องใช้นะมันก็ไม่บูดไม่เน่าครับถ้าเราไม่ใช้สักอย่างมันก็เหลือนะครับไม่เกิดนะ ไม่เกิดสภาวะช็อตนะเอางี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมชาวราศีกันนะครับ ท่านต้อง หนักแน่นนิดนึงนะในเดือนหน้าเนี่ยนะฮะ ขอให้สู้นะครับมีใจมุ่งมั่นสู้อย่าหูเบานะครับ ใช้สติในการทำงานมีเหตุมีผลนะครับ อาจารย์ Yai Tarot มั่นใจว่าท่านสามารถจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคือเรียกว่า สู้แล้วชนะ ท้ายนี้ ถ้าชื่นชอบผลงานการพยากรณ์ของอาจารย์ Yai Tarot ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดแชร์นะครับ เพื่อให้อาจารย์ใหญ่เป็นที่รู้จักนะครับ กด subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าอาจารย์ใหญ่จะได้มีกำลังใจในการทำผลงานการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านในการดำเนินชีวิตนะตลอดปี 2562 นะครับท้ายนี้อาจารย์ใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณทุกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญ ตลอดปี 2562 สวัสดีครับ